ได้รับรู้ข่าวสารที่ถูกต้องและเป็นจริง
เรื่องไม่เล็กสำหรับคนตัวเล็กๆ เด็กเลยมีเรื่องที่ต้องบอก
เด็กมีเรื่องก็คือ เด็กที่อยู่ทางบ้านที่ต้องการจะนำข่าวในชุมชนในหมู่บ้านออกไปเปิดเผยเผยแพร่ผ่านสื่อให้คนอื่นได้รับรู้
เป็นกลุ่มเด็กหรือเยาวชนที่มีเรื่องที่อยากจะนำเสนอค่ะก็ได้ทำอะไรก็เอามาเผยแพร่ ประเด็นที่เราทำก็เป็นการทำนารวมปลอดสารเคมีอะค่ะ
ให้ชาวบ้านได้เห็นว่า เราถึงเราไม่ใช้สารเคมีเราก็สามารถทำนาได้ได้ผลผลิตที่ดี
ที่ผ่านมาชุมชนเนี่ย ประสบปัญหากับเรื่องของปัญหาเรื่องสุขภาพ เพราะว่าพี่น้องบ้านเรานี่ใช้สารเคมีเยอะในเรื่องของการทำนา ต่อปีนี่ ในหมู่บ้านเราไม่ต่ำกว่า 10,000 ลิตรเฉพาะ ยาฆ่าหญ้า และยังมีมันจะมียาฆ่าหอยเชอรี่ยาฆ่าปูแล้วก็มีปุ๋ยนี่เยอะมากใช้ตั้งแต่ปลูกข้าวโพด ปลูกนาต้องใช้ทุกอย่างปุ๋ยเคมีครับ ที่เห็นตัวอย่างที่ชัดเจนคือบางคนเป็นโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจแล้วก็บางคนก็เป็นโรคเกี่ยวกับโรคผิวหนัง
ที่เคยเห็นมาก็ พวกที่เคยเป็นแผลครับแล้วเขาใส่ยาฆ่าหอยฆ่าปูอะไรลงไปอ่ะแล้วเวลาเราไปทำนาครับ น้ำตรงนั้นที่มันเป็นสารเคมีก็อยากเข้าตรงแผลแล้วทำให้แผล
เน่าเปื่อย
เน่าเปื่อย อันตราย
อย่างในนาก็อาจจะเป็น กุ้งหอยปูปลาตายแต่เมื่อก่อนก็เคยมีอยู่เยอะแยะครับ แต่เดี๋ยวนี้มันก็ เริ่มจะไม่มีแล้วครับ
กลุ่ม เกษตรกรรมปลอดสารพิษเนี่ยผมก็ไปเห็นจากประสบการณ์ด้วยตัวเองแล้วก็นำมาเล่าให้เด็กๆฟังว่า ในส่วนของการทำ นาหรือว่าการทำเกษตรแบบปลอดสารพิษมันก็ทำได้แล้วก็เห็นผล หลายพื้นที่ที่ทำได้หลายบุคคล ก็สามารถที่จะ ฟื้นฟูตัวเองได้แล้วก็ทั้งเรื่องของสภาพเศรษฐกิจแล้วก็เรื่องของสุขภาพด้วยผมก็เลยว่านำแนวคิดตรงนี้มาคุยกับเด็กๆฟัง แล้วก็เลยชวนเด็กๆมาร่วมทำกิจกรรมร่วมกันตรงนี้
กลุ่มเยาวชนในบ้านสันต้นพึ่งเนี่ยครับรวมตัวกันเพื่ออยากจะเรียนรู้เรื่องการทำนาปลอดสารเคมี มีการ
เรียก
ประชุม
ประชุมกันก่อนครับ
แล้วก็เสนอกัน
เสนอเป็นโครงการโครงงาน
โครงการขึ้นมา โดยพ่อหลวงบ้านครับพ่อหลวงขวัญ อยากจะ
ก็เกิด
ก็เวลาทำนาวันนั้นก็มีผู้ปกครอง หรือผู้ใหญ่ที่อยากจะมาช่วย มาสอนเพราะเป็นการทำนาครั้งแรกของเยาวชน
ผู้ปกครองที่ทำนานะคะเป็นพ่อเป็นแม่ของกลุ่มเยาวชนนะคะก็บอกให้จะมาช่วยสอน แล้วพวกเขาก็มาช่วยสอนพอพวกเขาก็ไม่ เป็นว่างจากการงานอะไรอย่างนี้นะคะก็มาช่วยถอนกล้าทำยังไงเริ่มตั้งแต่การถอน ตีกล้าแล้วก็เอามัด แล้วก็พอเสร็จแล้วก็ขนมาปลูกเขาก็สอนวิธีการปลูกอย่างเงี้ยค่ะ
เจ้าก็รู้สึกดีใจเนาะที่ละอ่อนได้ทำไร่ทำนาเนาะเพราะว่าเขาจะได้รู้ว่า ตอนพ่อแม่ทำนานี่มันทุกข์ยากจะได้เจ้าเนาะแล้วก็ให้เขาทำดูแล้วก็ป้ากันไปลกกาปูนที่ตุงหมอนปูนเนาะเจ้าเนาะลกกาก็เอามาปลูกกันก็ให้พ่อแม่เนี่ยไปช่วยสอน ปลูกว่าปลูกนาเป็นยากกันจะได้เจ้าเนาะปลูกคือมันได้ระยะจะนี่เอา5ต้นไป6ต้นไปก็ให้ปลูกไปตามนั่นเนาะเจ้าเนาะแล้วก็ละอ่อนมันก็ปลูกได้นะเจ้า
การทำนาแบบปลอดสารเคมีเนี่ยเราจะใช้ธรรมชาติบำบัดธรรมชาติคือ เรารู้ว่าในพื้นที่ของเราเนี่ยมันมีทั้งหอยเชอรี่มันมีทั้งปูมันมีทั้ง หญ้า หลายอย่าง มันต้องเริ่มตั้งแต่การเตรียมดิน
โดยเยาวชนครับไปตัดหญ้าตามคันนาก่อนแล้วได้พ่อหลวง รถไถของพ่อหลวงมาช่วย ไถ
ในการเตรียมแปลงนา
แปลงการ
หลังจาก เตรียมแปลงนาเสร็จ เราก็จะรู้ว่าหอยเชอรี่มันจะมุดอยู่ใต้ดิน เราก็เอาแกลบลงเพื่อที่จะให้เวลาหอยมันขึ้นมาเนี่ยมันก็จะไปติดแกลบอันนี้เป็นการกำจัดหอยเชอรี่ระดับหนึ่ง
ที่เขารู้มาว่าควรใช้อะไรอย่างเงี้ยครับก็ได้ไปถามมาก็ ผู้ใหญ่ผู้ปกครองก็บอกว่า ฝักลมแล้งเนี่ยครับ มันสามารถกำจัดและไล่หอยได้ครับ
โดยเราจะแบ่งกลุ่มกันไปครับอีกกลุ่มหนึ่งก็จะไปเอาแกลบอีกกลุ่มหนึ่งก็จะไปเอาฝักลมแรงหรือราชพฤกษ์นะครับ โดยเราเอามาเราจะเก็บมาโดยฝักลมแรงนี่เราจะหาได้ตามบ้าน ง่ายมากครับมันก็จะตกอยู่ ตรงใต้ต้นครับเต็มครับตรงข้างทางก็มีเราจะนำฝักของมาทุบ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 จนละเอียด
ตาม ข้างทาง
ทุบจนละเอียดเราก็จะเอาไปโรย ในที่ที่มีปริมาณน้ำน้อยๆเราก็จะเอาแกลบไป เพราะว่าหอยเวลา มันน้ำน้อยๆอะเวลาหอยมันเดินไปเดินไป ตรงแกลบนี้เข้าไปในปากหอย ทำให้หอยกินอะไรไม่ได้หอยก็จะตาย บางคนก็ลงไปถอนกล้าบางคนก็จะไปใส่แกลบ ใส่ ถอนกล้าถอนหญ้าถอนหญ้าบางคนก็ไปถอนหญ้า บางคนถอนหญ้าไม่ดูครับมัวแต่ถอนถอนไปถอนมาถอนต้นข้าวไปด้วย ไม่ดูตามมาแต่เลยพวกนี้
เสียไปเลยข้าวหนึ่งต้น
เสียไปเลย เสียไปเลยข้าวหนึ่งต้น เป็นแล้วว่าข้าวหนึ่งกอ
วันนั้นที่ไปลงแปลงนาครับ ก็สนุกครับ แต่เลอะนิดหน่อยเพราะเป็นชุดนักเรียนครับ
พี่แซมสอนมาพี่น่าจะนี่ ตรงนี้ก็ยัง
แล้วล่างหอยให้เรียบร้อยแล้วสะอาดแล้วนี่
ขาบควายถึงขาบคันไผ่แล้วเศร้า
พี่ชูไปโยนไปโจ้นะเปื้อนกระโปรงเปื้อน
เดี๋ยวปีซักนี่นะ
เดี๋ยวนี้มาให้มาน้ำดิง เอาเสียมาด้วยไม่เราถูละ
หอยเชอรี่เชอรี่ กินได้เหรอ
เอาอันนี้ตัก
โอ้ย
ดึงเอาก่อนไหน ไม่ กุ้มหมูนั่นแล้วหอยเชอรี่มัน เข้าไส้มากุ้มหมู
ก็ส่วนมากแล้วเด็กๆเยาวชนทุกคนฮะหลังจากเลิกเรียนก็คือหลังจาก5 โมงหรือเย็นๆประมาณนี้ครับพวกเด็กเยาวชนจะต้องมาช่วยกัน ถอนหญ้าทุ่งนาเพราะว่ามันจะมีวัชพืชเป็นพวกเป็น หญ้าก่อนหญ้าเนี่ยพวกนี้ครับ เวลาถ้ามันขึ้นมาเยอะเนี่ยข้าวเราจะไม่สวยครับอาทิตย์ประมาณอาทิตย์2 อาทิตย์นะครับเราก็จะมากันทำอย่างนี้กันสักครั้งหนึ่งนะครับเพื่อถอนหญ้ารายหญ้ากัน
นี่ก็ดูแล เข้าสวนงาน ก็ แม่มีปล่อยให้ประมาณ ในอีปอครับเพราะน้ำน้อยเยอะ ยังมีหอยนักอยู่ เบิ่งไปดูแล เข้าสวยงามดี มาที่สุดเลยครับก่อนเปลี่ยนไปหอน้ำหอนะ มีอยู่ครับ
ก็นาที่ได้เยาวชนได้ทำมาค่ะก็สวยต้นก็โตกว่าไอ้นาที่ข้างๆเป็นของที่ใช้สารเคมีค่ะ เนื่องจากเขาอาจจะใช้จาก หลายๆปีมาแล้วใช่ไหมคะแล้วเวลาเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วดินมันก็สารเคมีมันก็สะสมในดินใช่ไหมคะ
ทำให้ดินเสื่อมโทรม
แล้วพอมัน มาปลูกอีกปีนึงมันก็สะสมใช่ไหมคะแล้วข้าวมันก็จะไม่ค่อยสวย ก็เหมือนกับนาของเราไม่ใช่สารเคมีก็สวยได้ค่ะ
ข้าวของกลุ่มเราที่ ได้มาจาก การปลูกนะครับ ส่วนหนึ่งเราก็จะเอาเป็น ข้าวให้วัดส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็จะ
เป็นพันธุ์
สิ่งที่คาดว่าจะทำก็คือว่าจะทำเป็นธนาคารข้าว ครับจะเก็บไว้ให้ ผู้ปกครองท่านไหนของกลุ่มเยาวชน ไม่มีข้าวกินข้าวไม่พอกินก็ให้มายืมที่
ธนาคารข้าว
ธนาคาร ข้าวของกลุ่มเยาวชนได้ครับ และอีกส่วนหนึ่งก็อาจจะแบ่งขายเพื่อนำเงินมาหมุนเวียนในการ ทำนาปลอดสารเคมีในครั้งต่อไปครับ
เงินในส่วนนี้ที่นำมาขายก็อยู่ในกองทุนของกลุ่มเยาวชนทั้งหมด ถ้าเงินมันเหลือ เราก็จะจัดทำเป็นผ้าป่าเข้าวัดอีกทีนึง
แต่มันก็ดีครับได้เห็นเยาวชนกลุ่มเยาวชนได้ มีความสามัคคีช่วยกันในการทำงานอย่างเงี้ยครับ
ณ ปัจจุบันเนี่ย สิ่งเหล่านี้มันเปลี่ยนแปลงไปผมอยากจะให้เด็กๆเป็นสื่อ ตัวหนึ่งที่จะทำให้คนในชุมชนได้สะท้อนถึงเรื่องราวของตัวเองที่เคยเป็นวิถีของตัวเองให้กลับย้อนคืนมาอย่างน้อยสัก 40 หรือ 50% ผมก็พอใจแล้ว
พ่อแม่พี่น้องคนไหนนะเจ้าที่ว่างจากการงานนะเจ้า เรื่องที่จะนำเสนอก็มี เรื่องการทำนารวมโดยปลอดสารเคมีของเยาวชนวัดสันต้นผึ้งนะเจ้าการอนุรักษ์พันธุ์ป่านะเจ้าแล้วก็แหมหลายๆเรื่องนะเจ้า
ในการ บอกเล่าข่าวสารในเรื่องการทำนาของกลุ่มเยาวชนนะครับมันก็ จะมีอยู่ สองอย่างครับในหมู่บ้านคือหนึ่งก็คือเสียงตามสายสองก็คือว่าในการประชุมของหมู่บ้านในแต่ละครั้ง ก็จะมีกลุ่มเยาวชนเข้าร่วมก็จะได้ สื่อสารบอกว่าตอนนี้ ทำอะไรกันกลุ่มเยาวชนได้ทำอะไรกันในตอนนี้ครับ การ บอกเล่าข่าวสารในเรื่องการทำนาของกลุ่มเยาวชนนะครับแล้วก็พวกพี่ๆได้มาอบรมการเป็นนักข่าวพลเมืองให้กลุ่มเยาวชนบ้านสันต้นผึ้งนะครับก็รู้สึกดีครับภาคภูมิใจกับผลงานที่ ได้ สร้างขึ้นมาครับ ก็ในวันที่ นักข่าวพลเมืองได้มาอบรมจัดอบรมให้กลุ่มเยาวชนบ้านสันตุพึ่งนะครับ ก็ จะมีพี่ๆหลายๆคนนะครับ ได้เข้ามาบอกแนะนำเรื่องการ ถ่ายภาพเป็นยังไง การตัดต่อเป็นยังไง การเขียนสคริปต์ ในการที่จะ ทำในเรื่องนี้ขึ้นมาครับ ก็ก่อนที่ จะ มีการอบรมนะครับ ที่พวกพี่ๆได้มาอบรม นะครับ ก่อนหน้าก็ คิดว่าการเป็นนักข่าวนี้มันต้อง ไม่ได้อยู่เฉยๆแน่นอนนะครับ ก็คิดว่าน่าอยาก เป็นเหมือนพวกผมเนี่ยอย่างเงี้ยจะไปเป็นนักข่าวมันก็คงไม่ได้ครับ
เพราะเทคนิคการถ่ายภาพของนักข่าว
มันก็ต้องได้เรียนรู้อะไรอย่างเงี้ย
เป็น นักข่าวมืออาชีพเขาคง มีเทคนิคการถ่ายภาพเทคนิค
ตัดต่อ
ตัดต่อเทคนิคอะไรต่างๆเขาคงเซียนมากกว่าครับ
แล้วก็ส่วนสุดท้ายที่อยากจะให้ทุกกลุ่มนะคะช่วยกัน
นี่โดยใจวัสดุจากธรรมชาติเพื่อกับมี อันนี้เขาหันได้ชัดเจนเลย
การเป็นนักข่าวในวันนั้นมันก็สนุกอีกแบบหนึ่งครับ เพราะว่าเราได้เรียนรู้จากตัวเองเลยไม่ได้แค่ คิดเฉยๆตอนนั้นเราคิดด้วยทำด้วย
เราอยากจะนำเสนอประเด็นอะไรเราก็ได้ทำ
ก็จากที่คิดว่าเป็นไม่ได้ก็กลายมาเป็นแบบว่าสนใจมากขึ้นอยาก จะเป็นนักข่าวบ้าง ที่จริงอบรมมาผ่านการอบรมมาแล้วก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ค่อยยากนะครับ พอจะไปได้ครับ
หมู่ชาวนาอื่นๆได้หันตัวเดียวเขาก็ใช้สารเคมีเขาก็แย่นาได้ครับแล้วดีนะหลังว่านั้นเขาก็งามเหลือเปิ้ลแล้วครับเนาะนี่นะก็งามครับสุดยอดครับ คนเนี่ยก็งามแล้วครับ
ลอง
นาในบ้านสันตุพึ่งของเรา ปลอดภัยแบบไม่ใช้สาร
ส่วนที่ คิดว่ายากที่สุดมันก็คงจะเป็นการเขียนสคริปต์กับ การเขียนสคริปต์กับการตัดต่อภาพอย่างเงี้ยครับ
ว่าเราจะนำเสนอตรงไหน
ครับ
จบตรงไหนให้แบบสมบูรณ์แบบ
แต่การทำนารวมปลอดสารเคมีเราก็ได้นำเสนอออกไป เป็นนักข่าวพลเมืองก็ได้นำเสนอออกไปแล้วค่ะ
ทุกวันนี้การทำเกษตรและการปลูกข้าวในหลายพื้นที่ก็จะใช้ทั้งสารเคมีนะครับแล้วก็ปุ๋ยในการกำจัดศัตรูพืชนะครับแต่ว่าเยาวชนที่บ้านสันต้นพึ่งอำเภอภูกามยาวจังหวัดพะเยาพยายามทำนารวมแบบปลอดสารเคมีนะครับเพื่อให้คนในชุมชนได้เห็นทางเลือกของการทำนาที่ปลอดภัยติดตามจากรายงานของนักข่าวพลเมืองสันต้นพึ่งจังหวัดพะเยาครับ
วันนี้พวกเรากลุ่มเยาวชนบ้านสันต้นพึ่งอำเภอภูกามยาวจังหวัดพะเยาไปดูแลแปลงนารวมปลอดสารเคมีที่ช่วยกันปลูกเมื่อต้นฤดูฝน เราพบว่าหอยเชอรี่กำลังระบาดและกัดกินต้นข้าวจนเสียหาย พวกเรานำฝักลมแล้งหรือราชพฤกษ์และแกลบซึ่งเป็นวัตถุดิบที่หาง่ายในชุมชน มาโปรยให้ทั่วนา กลิ่นของฝักลมแล้งและแกลบทำให้หอยเชอรี่ตายได้เป็นวิธีกำจัดศัตรูพืชในนาโดยไม่ต้องใช้สารเคมี
สารที่อยู่ในผลของต้น ลมแรงเนี่ย มันจะสามารถไล่หอยได้ ถ้าหอยยังมันหนีออกไปเตี่ยหอยก็จะตายในที่สุดส่วนที่ถามว่า มันดีกว่า สารเคมีจะได้เพราะว่าสารเคมีเอาใจเนี่ยมันบ่ดีต่อสิ่งแวดล้อมแหนมมันแป้งและสิ้นเปลืองเวลามันเน่าหรือว่ามันบุบสลายลงไปมันก็จะ เป็นปุ๋ยมันก็จะเป็นปุ๋ยให้เข้าแหม
แปลงนาของพวกเราเป็นนาปลอดสารเคมีที่ตั้งแต่เริ่มปลูกได้บันทึกค่าใช้จ่ายต่างๆไว้
ที่เขาไปเก็บมาตะกี้ครับ
และเลือกวิธีการดูแลแบบธรรมชาติเพื่อลดต้นทุนและไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมเราอยากให้ชาวนาบ้านสันต้นพึ่งของเรา
ไป
หันกลับมาทำนาแบบไม่ใช้สารเคมีเพราะต้นทุนต่ำกว่าปลอดภัยและได้ผลผลิตข้าวเช่นเดียวกัน
กระต่ายครับ
แปลงนาที่เยาวชนทำตรงนี้เนี่ยจะเป็นแปลงสาธิตเบื้องต้นก่อน เขาเพิ่งทำปีแรกแต่คิดว่ามันมีประสบการณ์หรือว่ามันมีความประสบสำเร็จจากพื้นที่ที่อื่น นะเยาวชนตรงนี้จะเป็นตัวอย่างอันหนึ่ง ที่คือชาวบ้านได้สะท้อน เรื่องของแนวคิดของตัวเก่าสะท้อนว่าเอ๊ะมาชุกคิดเรื่องของว่าการทำนาแบบบักเกาเนี่ยที่ใช้สารเคมีเนี่ยมันปลอดภัยสำหรับตัวเองก่อนแล้วก็ปลอดภัยสำหรับคนข้างเคียงโดยเฉพาะ พี่น้อง บ่เจกินข้าวอย่างเดียวมันต้องกินปูกินปลากินต้องใช้น้ำในการอุปโภคบริโภคตัวเองเพราะฉะนั้น การเกษตรแบบปลอดสารมันก็เป็นหนทางหนึ่ง
พวกเราภูมิใจมากที่พวกเรามีนาข้าวของตนเอง และยังเป็นนาที่ปลูกโดยไม่ใช้สารเคมี เมื่อฤดูเก็บเกี่ยวมาถึง ดอกผลของความตั้งใจ จะเบ่งบานทั่วชุมชนบ้านสันต้นผึ้งของเรา นักข่าวพลเมืองกลุ่มเยาวชนบ้านสันต้นผึ้งจังหวัดพะเยา รายงาน
ได้มีการ ใช้รถ ไถ ครับพากันไปรอบหมู่บ้านวนรอบหมู่บ้านเพื่อชักชวนให้ชาวบ้านมา ดูผลงานของพวกเราครับ
วันนั้นที่พ่อผู้ใหญ่ได้มาดูผมเห็นตรงที่ทำนารวม มีผู้ใหญ่คนหนึ่งเขาว่าเขาสนใจในเรื่องการทำปลอดสารเคมีเขาคิดว่า อยากจะทำบ้างครับ
พ่อแม่อุ้ยยังพยายามพอกันหรือยังเจ้า หรือว่าบ่ให้ สัตว์ตีวัชพืชอย่างก็ศัตรูพืชตีอยู่ในน้ำนะเจ้าอย่างเช่นถ้าหอยเชอรี่เนาะเจ้าเนาะมันก็ ถ้ามันอยู่ในสารตีมันอยู่ในสารเคมี ถ้าชาวบ้านจะเอาไปกินมันก็กินมาได้ แต่ถ้ามันแบบปลอดสารเคมีถ้าเราจะกินหอยเชอรี่จีหอยนะเจ้ากินได้นะเจ้ากินกับแก้มนี่กับนั่น เจ้า
ดีใจนะเจ้า รู้สึกว่าดีใจเนาะที่หันละออนที่เปิ้นได้ไปออกคือถ่ายทอดฮู้ที่อื่นเปิ้นได้ฮู้ได้หันด้วยนะเจ้าเนาะ ว่าบ้านสันต้นผึ้งมาเดียวนี้เปิ้นก้าวหน้าไปจานใจอีได้ออกทีวีอย่างนี้ตีเตียงได้กรุงเทพเขาก็ เขาวันโทรมาหานะ นี่เดี๋ยวสันต้นผึ้งเดี๋ยวนี้เปิ้นก้าวหน้าแล้วได้ออกทีวีเนี่ยเจ้าเปิ้นอู้กันมานะเจ้าเปิ้นโทรมาหานะเจ้า
หลังจากที่เด็กๆได้ออก นักข่าวพลเมืองเนี่ย ที่เรื่องของการทำนารวมเนี่ยแล้วก็ทำเรื่องของนาปลอดสารเคมีเนี่ย ชุมชนเริ่มตื่นตัว ในเรื่องของการเปรียบเทียบระหว่างการทำนาแบบปลอดสารเคมีกับเรื่องของการทำนาแบบอินทรีย์เพราะว่า เด็กๆนาของเด็กๆเริ่มเห็นเรื่องของผลผลิตแล้ว ชาวบ้านเริ่มเปรียบเทียบระหว่างแปลงที่ทำแบบสารเคมีกับแปลงที่ทำแบบปลอดสารเพราะว่าผลผลิตเนี่ยผมคิดว่า มันเห็นผลเท่าเทียมกันแล้วก็มันจะ เปรียบเทียบเรื่องของค่าใช้จ่ายด้วยเพราะว่านาของเด็กๆที่ทำเนี่ยอาจจะใช้ทุนน้อยมากส่วนนาที่ทำแบบใช้สารเคมีจะใช้งบประมาณมากจะใช้ต้นทุนสูง
มาหันละออนใส่นี่ก็เข้าของงามมาเดียวเลยก็จะเอาใจเอี้ยละเจ้ามันมีสารพิษเนาะเจ้าเนาะถ้าว่าใจปุ๋ยธรรมศาสตร์เป็นขี้งัวเป็นอะไรอย่างนี้นะ มันมีสารพิษเจ้ามันก็ทำให้ดินเราดีตัวเจ้าถ้าเขาใส่สารพิษนี่มันดินมันก็เสียเนาะเจ้าเนาะแต่เขาก็อย่าให้เขาทำก็จะเอี้ยบ่ให้ใจอันแบบสารพิษแล้วมันธรรมศาสตร์เอาขี้งัวเอาปุ๋ยหมักอะไรอย่างนี้เจ้าปุ๋ยธรรมศาสตร์เนี่ยเขาใส่เจ้า
สิ่งที่อยากเห็นที่สุดก็คืออยากเห็นชาวบ้านครับ ลดต้นทุนลดใช้สารเคมี
ค่าใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ย
ค่าใช้จ่ายลดลง อยากเห็นชาวบ้านไม่ต้องไปติดหนี้ยืมสินใครมาครับ
อยากเห็นชาวบ้าน ใช้ปุ๋ยชีวภาพหมักเองใส่เองครับ
สิ่งที่ผมอยากเห็นในหมู่บ้าน อยากเห็นนาที่ปลอดสารเคมี อยากเห็นน้ำที่สะอาด น้ำที่ว่า ไม่เอ่อนองจนเกินไป ในน้ำก็ต้องมีปลาเหมือนเดิมเหมือนในอดีต ผลที่เราได้ตรงนี้ก็คือกำไรล้วนๆครับ ถึงจะเหนื่อยแต่เราก็สุขใจในการทำนา